ครับผมนี่ประมาณนี้ครับ
มันล่ำอี้มันน้ำมันเหลือว่ะ
อ้าวสวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันแฮมแล้วครับผมวันนี้มีเมนูนี่นะครับทำเมนูนี่ครับนี่นี่นี่กล้องใกล้ๆนี่ นี่ ยอดมะขามอ่อนนะครับ นี่นี่นี่ครับผม มาดูเครื่องปรุงก่อนนะครับนอกเครื่องปรุงก็จะมีนี่นะครับเกลือชูรสนะครับพริกป่น นี่ครับผมถั่วเน่านะครับ ถั่วเน่า หอมหัวใหญ่มะเขือเทศนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นแคบหมูแคบหมูนี่จะเอาใส่ ใส่ยำเนี่ยจะยำเป็นยอดมะขามอ่อนนะครับใส่ถั่วเน่าใส่นี่ด้วย แล้วก็ น้ำมันนะครับผมขั้นตอนแรกเดี๋ยวเรามา คลุกถั่วเน่าให้ละเอียดก่อนนะครับถั่วเน่านี่ถั่วเน่าอ้าวล้างส้มนี่นี่นี่ครับยอดมะขามอ่อน นี่ ถ้าเป็นแคบหมูที่มีไขมันก็อร่อยนะครับผมมาซื้อมาลืมไปซื้อ แล้วนะครับ ใส่ลงไปโคน เกลือนะครับมันนะครับผม ถุงมือ ถุงมือยุคประหยัด ซ่ายอดมะขามอ่อนนะครับใส่นะ แคบหมูนะครับผมครับผมนี่มานี่ครับ ไปจะเป็นการชิมแล้วนะครับผมเอาละครับคุณผู้ชมต่อไปจะเป็นการชิมแล้วนะครับนี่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 ครับผม มาครับมาครับผมกินด้วยกันครับ นี่ครับผม เหมาะอีลำเดือคุณผู้ชมอัลลอฮ์สุดยอดครับ มันมีกลิ่นมันมัน มันมีกลิ่นหอมของถั่วเน่า แล้วก็ส้มมาเนี่ยครับเอามาใส่ส้ม มะเขือเทศแล้วก็ส้มมาเนี่ยมันมันมันไม่ใช่ว่ามันส้มจนกินไม่ได้นะมันส้มหวาน สุดยอดครับผม มาครับมาเข้ากันดีขนาดครับตึงเนี่ยครับอัลลอฮ์ตึงแคบหมูตึง ถั่วเน่ามาครับมาครับกินด้วยกันครับผม กับแคบหมูครับ อืม อืมหอม อืมอืม อืมยอดครับผม สุดยอดสุดยอด ขอบคุณครับ คุณผู้ชมอยากดูนะครับคุณผู้ชม สุดนี้ครับ ทำง่าย ข้าวยอดมะขามอ่อนนะครับผม ขาสามก็ หมักแกง ยอดหมักแกง ยอดครับผม มาครับมาครับผมครับ คลิปนี้ประมาณนี้แหละครับคุณผู้ชมฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ